สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะมาทำการทดลองแช่กางเกงนักเรียนสีกากีกับไฮเตอร์ผ้าขาวเป็นเวลา1ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสีจะซีดขนาดไหนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะพี่อ้อมก็จะเตรียมน้ำไว้ครึ่งกระมังนะคะแล้วก็จะเทไฮเตอร์ลงไป3ฝาค่ะ
จังแมนคัก
นี่นะคะเทลงไปเลย3ฝา นี่นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็คนให้ไฮเตอร์เข้ากับน้ำนะคะแต่ถ้าใครแพ้นะคะก็แนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ นี่ค่ะคนให้ไฮเตอร์เข้ากับน้ำค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำกางเกงลงไปแช่ได้เลย นี่นะคะพยายามให้กางเกงทุกส่วนโดนน้ำเท่ากันนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดรอยด่างได้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะแล้วพี่อ้อมก็จะแช่ทิ้งไว้1ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ หลังจากผ่านไป1ชั่วโมงนะคะจะสังเกตเห็นน้ำนะคะน้ำก็จะขุ่นเล็กน้อยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวพี่อ้อมจะนำไปปั่นแห้งนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนแห้งกันอีก1รอบค่ะ นี่นะคะเมื่อกางเกงแห้งแล้วนะคะก็จะเห็นความแตกต่างได้นะคะคือกางเกงก็จะสีออกซีดๆเหลืองๆลงเยอะเลยนะคะนี่ค่ะซึ่งจะเปรียบเทียบกับสีเก่านะคะนี่นะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีเก่านะคะส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสีที่โดนไฮเตอร์นะคะ
ยาวไปยาวไป
เพราะฉะนั้นนะคะพี่อ้อมก็ไม่แนะนำให้นำกางเกงไปแช่กับไฮเตอร์นะคะเพราะว่าจะทำให้กางเกงเก่านะคะ สำหรับการทดลองนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวดสวด